อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ หรือวิชาคอมพิวเตอร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ โดยวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับ จากที่เราได้เรียนออนไลน์กันไปเมื่อตอนเช้านะครับ เอ่อสำหรับนักเรียนที่มีหนังสือแล้วที่มารับหนังสือจากที่โรงเรียนแล้ว สามารถเปิดหนังสือเพื่อจะดูตามวิดีโอได้เลยนะครับ หนังสือจะอยู่ในหน้าที่ หกสิบ นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยท้ายคาบก็จะมีการสั่งงานนะครับ เป็นการบ้านนะครับ ให้ทำใส่ในอัลบั้มที่ครูได้สร้างไว้นะครับ แต่เดี๋ยวจะมาย้ำอีกทีนึงนะครับ โดยการบ้านของวันนี้จะให้ทำใส่ในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานหรือใครที่สะดวกทำในสมุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเน้นย้ำการบ้านอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้เลยครับเอาละครับ หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็คือการรวบรวมข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นวิธีของการรวบรวมข้อมูลนะครับ ว่ารวบรวมข้อมูลมาแบบไหนมีวิธีอย่างไรบ้าง แล้วก็พอได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการสืบค้นหรือการกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือการค้นหาข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทราบความเป็นมาของการรวบรวมข้อมูลของมนุษย์ที่เคยมีในอดีตนะครับ ก็ในอดีตเนี่ยในการรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันมีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ มีทั้งการรวบรวมข้อมูลแล้วก็การเอาข้อมูลที่รวบรวมมาได้เนี่ยมาจัดเก็บแล้วก็มานำเสนอนะครับ แต่ในสมัยโบราณเนี่ยมันยังไม่มีเทคโนโลยีที่หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลที่ทันสมัยแบบในปัจจุบันนะครับ ก็มนุษย์ในสมัยโบราณเนี่ยก็จะมีการรวบรวมที่เก็บบันทึกต่างๆไว้เนี่ยด้วยการแกะสลักนะครับ โดยแกะสลักลงบนพื้นดินหรือบนก้อนหินหรือบนผนังถ้ำนะครับ นักเรียนสังเกตดูรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้ก็จะเป็นผนังถ้ำหรือเป็นก้อนหินที่มีการถูกแกะสลักโดยมนุษย์ในยุคสมัยโบราณนะครับ ก็อาจจะมีการแกะสลักเป็นเอ่อเป็นคนนะครับ เป็นรูปคนว่าอ่ามันมีคนอยู่แถวนี้นะ แล้วก็อาจจะแบบแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆที่อ่าอาจที่จะไปได้พบเจอนะครับ อาจจะมาวาดว่าอ่าไปเจอสัตว์ชนิดนี้มาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นการเอ่อเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็บันทึกไว้นะครับ ของคนในยุคสมัยโบราณนะครับ โดยต่อมาเนี่ยก็จะมีการประดิษฐ์อุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการเก็บข้อมูลขึ้นมาง่ายขึ้นก็จะมีพวกเช่นกระดาษที่ถูกผลิตขึ้นมานะครับ อย่างในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการเก็บข้อมูลลงในกระดาษอย่างแพร่หลายนะครับ หรือก็คือการเก็บข้อมูลลงในสมุดนะครับ อย่างเช่นครูให้นักเรียนเนี่ยสอนไปสอนครูสอนนักเรียนไปครูก็ให้นักเรียนจดข้อมูลลงไปในกระดาษนี้ก็คือเป็นการรวบรวมแล้วก็บันทึกข้อมูลหรือนักเรียน เอ่อต้องการจะ ไปค้นหาเรื่องนี้นักเรียนสนใจในเรื่องนี้ นักเรียนก็สามารถไปค้นหาในสื่อต่างๆได้ แล้วก็จดข้อมูลลงในแผ่นกระดาษก็ได้นะครับ ก็การจดบันทึกเนี่ยมันในสมุดในกระดาษเนี่ยมันก็มีความ ทำให้เราเนี่ยสืบค้นข้อมูลได้ง่ายขึ้นมากกว่าสมัยโบราณที่ที่จดหรือแกะสลักบนพื้นหินนะครับ มันมีตัวหนังสือที่ถูกคิดค้นมาแล้ว และเป็นภาษาต่างๆที่ถูกพออ่านแล้วก็จะเข้าใจนะครับทำให้เวลาอ่านข้อมูลเนี่ยมัน ง่ายขึ้นนะครับ มากกว่าการที่เราไปเห็นบนผนังแล้วเอ่อเราบางทีเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรใช่ไหมครับ แต่ในยุคปัจจุบัน รุ่นล่าสุดแล้วไปถึงอนาคตเนี่ย เอ่อการเก็บบันทึกข้อมูลเนี่ยมัน เก็บด้วยกระดาษเนี่ยมันมีน้อยลงแล้วนะครับ ก็เขาก็จะให้ไปเก็บข้อมูลเนี่ยบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็อย่างเช่นการเก็บในคอมบนคอมพิวเตอร์ การเก็บข้อมูลลงใน โทรศัพท์ ลงใน iPad ลงในแท็บเล็ตอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลในสมัยใหม่โดย เขาเอาการเก็บข้อมูลสมัยใหม่แบบนี้มาเป็นอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันการสูญหายของข้อมูลนะครับ แล้วก็ช่วยในการค้นหาข้อมูลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขอแค่ อุปกรณ์ของเราเนี่ยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เราก็จะสามารถค้นหาข้อมูลนั้นได้นะครับ ต่างจากหนังสือ เป็นพวกหนังสือหรือสมุด ถ้าสมมติหนังสือสมุดเนี่ยไม่ได้อยู่กับตัวเราเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งการที่จะไปค้นหาข้อมูลมันก็ยาก หรือแม้แต่การเข้าไปในห้องสมุดเนี่ยจะไปหาหนังสือที่เราสนใจเนี่ยมันก็ยากถูกไหมครับ แต่ พอเรามีอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถกดค้นหาข้อมูลได้ทุกที่เลยครับ เพียงเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็จะ ได้ข้อมูลตามที่เราต้องการด้วย ไม่ต้องไปเปิดหา หนังสือทีละเล่มแล้วนะครับ นี่ก็เป็น กระบวนการหรือนวัตกรรมใหม่ๆที่มนุษย์เราเนี่ยคิดค้นมาเพื่อใช้ในการรวบรวมข้อมูล แล้วก็นำเสนอข้อมูลใหม่ๆ เพื่อให้มันสะดวกสบายต่อชีวิตเรามากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นสไลด์แรกนะครับ เดี๋ยวไปพบกับสไลด์ถัดไปเลยครับ อ่าโอเคนะครับ สไลด์ถัดมาจะเป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลนะครับ เขาก็อธิบายว่าการที่เราจะสนใจหาข้อมูลเรื่องอะไรเนี่ย เราก็ต้องคิดหัวข้อเรื่องมาก่อน ว่าเราต้องการจะไปสืบค้นเรื่องอะไร เพื่อที่จะ จำกัดวงในการค้นหานะครับ ยิ่งถ้าเราไม่มีการจำกัดวงในการค้นหาเนี่ย ยิ่งมันกว้าง เนื้อหามันกว้างเนี่ย โอกาสที่เราจะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำกัดวงของเราเลยว่าเราจะต้องการค้นหาอะไรที่แน่นอน ถ้าอย่างเช่น สมมุติถ้านักเรียนต้องการที่จะค้นหา รุ่นของโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้านักเรียนไปคิดหัวข้อคำค้นหาว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือที่ใช้ติดต่อสื่อสาร ซึ่งไออุปกรณ์พวกนั้นอ่ะมันมีเยอะใช่ไหมครับ มันไม่จำกัดแค่โทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำกัดหัวข้อมาเลยว่าเราต้องการที่จะค้นหาเฉพาะโทรศัพท์มือถือ เราเราก็คิดหัวข้อนั้นขึ้นมา มันก็จะได้ ง่ายต่อการรวบรวมข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็ทำให้เราสะดวกสบาย แล้วก็รวดเร็วในการรวบรวมข้อมูลด้วยนะครับ โดยการรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็อาจจะยกตัวอย่างวิธีการรวบรวมข้อมูล เช่นการไปสอบถาม การใช้การสังเกตดูพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ การไปสืบค้นลงใน ที่มัน ถูกจดบันทึกลงในหนังสือนะครับ หรือแม้แต่ปัจจุบันก็คือการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็สามารถสืบค้นข้อมูลได้ แต่ในอินเทอร์เน็ตข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่มันมีขึ้นในแต่ละวันเนี่ย มันถูกผุดขึ้นมาทุกๆวันนะครับ ข้อมูลในเรื่องต่างๆเนี่ยมันถูกกรอกข้อมูลลงไปในอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นข้อมูลที่มันผ่านการตรวจสอบที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็มีทั้งที่ตรวจสอบแล้ว แล้วก็ไม่ผ่านการตรวจสอบ ดังนั้นเนี่ยข้อควรระวังในการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็คือ เอ่อ เราควรจะเลือกข้อมูลที่ มันมีความน่าเชื่อถือนะครับ ว่าข้อมูลนั้นอ่ะมันถูก เอ่อ สร้างขึ้นมาจากใครนะครับ แล้วมันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วก็ข้อมูลนั้นเนี่ยมันอิงกับหัวข้อที่เราต้องการจะสืบค้นหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยใครก็สามารถใส่ข้อมูลลงไปได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ไปสืบค้นข้อมูลหรือไปอ่านในสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนว่าข้อมูลนั้นเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากเพียงใดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกับสไลด์ถัดไปเลยครับ อ่ะครับ ต่อมานะครับ การรวบรวมข้อมูล เอ่อ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเรารวบรวมข้อมูลมาเนี่ย เราต้องประมวลผลนะครับ โดยนำข้อมูลเนี่ยมาจัดเรียงตามหมวดหมู่นะครับ ให้มันแยกข้อมูลเนี่ยออกจากกันได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันมาเรียงลำดับหรือจัดกลุ่มข้อมูลนั้นๆนะครับ เพื่อเวลาเราจัดเก็บข้อมูลแล้ว แล้วเรากลับมาเพื่อค้นหาข้อมูลนั้นอีกรอบเนี่ย เราจะได้ หาได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีการเรียงลำดับหรือการแบ่งประเภทข้อมูลไปแล้ว มันหาได้ง่ายกว่า การที่เวลาเรามานั่งหาเยอะๆเนี่ย มันก็ใช้เวลานานถูกไหมครับ ยิ่งถ้าเรา มีข้อมูลที่มันเยอะมากขึ้นเนี่ย มันโอกาสที่มันจะใช้เวลานานมันก็มีนะครับ เพราะบางบางสถานการณ์เนี่ยเราต้องรีบใช้ข้อมูล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเก็บไปสเปะสปะ เราไม่ได้จัดระเบียบของข้อมูลที่เราหามาได้ มันก็อาจจะทำให้ เสียเวลาที่เราต้องมานั่งค้นหาข้อมูลใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ มาดูตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเป็น เอ่อเป็นการรวบรวมข้อมูลก็คือให้นักเรียนเนี่ยค้นหาข้อมูลที่ ทำไมครับ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่สนใจ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่สนใจที่ถูกถูกขึ้นมาเนี่ยก็คือ สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนสนใจก็คือสุนัข ต้นมะลิ ต้นมะพร้าว ต้นกุหลาบ แมว แล้วก็กระต่าย สิ่งที่สนใจเก็บข้อมูลมาได้ทั้งหมด หก ใช่ไหมครับ หก ชนิด เพราะฉะนั้นเวลาเก็บรวบรวมข้อมูลมาเนี่ย เราก็ต้องเอาข้อมูล ถ้าการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ดีเนี่ย เราก็ต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาแยกแบ่งกลุ่มใช่ไหมครับ โดยในตัวอย่างเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือ กลุ่มของพืช แล้วก็กลุ่มของสัตว์ถูกไหมครับ กลุ่มของสัตว์ สุนัขก็ถูกโยงไปหากลุ่มของสัตว์นะครับ ต้นมะลิก็เป็นสิ่งมีชีวิตของพืชอะไรประมาณนี้ ต้นมะพร้าวก็มาของพืชอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้นกุหลาบก็มาตรงนี้ ก็คือเป็นการจะเก็บข้อมูลนะครับ โดยที่อันนี้อาจจะยังไม่เห็นผล เพราะว่าข้อมูลมันมีน้อย มันมีแค่เอ่อแค่หกอันเอง เราเราดูแค่บรรทัดเดียวมันก็ได้ มันไม่ มันบางทีหลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวก็แค่หกอันไม่เห็นจำเป็นต้องแยกข้อมูล แต่ถ้าเกิดเราไม่แยกให้เป็นนิสัย แล้วเกิดวันหนึ่งเราต้องไปรวบรวมข้อมูลที่มันมี เอ่อ เป็นพันๆข้อมูลเนี่ย เวลาเราไปค้นหาเราก็ต้องไปนั่งไล่ทีละบรรทัดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การค้นหาข้อมูลที่ไปกลับไปดูข้อมูลที่เราค้นหามาอีกรอบเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความล่าช้า แล้วก็บางทีเราอาจจะงงแล้วบางทีอาจจะต้องค้นหาข้อมูลใหม่อีกหนึ่งรอบเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปพบกับตัวอย่างที่สองนะครับ ในการแยกแยะข้อมูลนะครับ โอเคครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ก็คือการสืบค้นข้อมูลของของใช้ประจำตัวนะครับ ของใช้ประจำตัว โดยที่ก็ไปรวบรวมมาได้สมุดดินสอไม้บรรทัดช้อนแปรงหนังสือเรียนกางเกงเสื้อจานรองเท้ายางลบถูกไหมครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดอันครับสิบเอ็ดชนิด เพราะฉะนั้นเวลาเราได้แบบข้อมูลแบบนี้มา เราก็ต้องเอามาจัดกลุ่มเหมือนอันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็สามกลุ่มถูกตั้งขึ้นมาเพราะมันมีมากขึ้น ก่อนการเรียน เครื่องแต่งกาย แล้วก็ของใช้ถูกไหมครับ ของใช้ เพราะฉะนั้นก็เอาข้อมูลแต่ละอันเนี่ยมาจับยัดเลย ว่าข้อมูลไหนควรจะอยู่ชั้นไหนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นการข้อมูลน้อยๆ แต่ในทางที่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือการจัดเก็บข้อมูลแบบเป็นตารางนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราดูข้อมูลเนี่ยมันจะง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปพบกับสไลด์ถัดไปที่มันเป็นข้อมูลจัดเก็บข้อมูลแบบตารางนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปพบกับสไลด์ถัดไปครับ โอเคครับ กลับมาพบกับสไลด์ถัดไปนะครับ จะเป็นการรวบรวมข้อมูลของอุปกรณ์การเรียนนะครับ โดยอันนี้ต้องนักเรียนต้องตั้งใจดูนะครับ เพราะมันจะอิงถึงกับการบ้านกับงานที่ครูสั่งนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนที่นักเรียนมีอยู่ใช่ไหมครับ ก็เช่น อ่ะ อันแรกรวบรวมสมุด หนังสือเรียน ดินสอ ไม้บรรทัดนะครับ ยางลบถูกไหมครับ แล้วก็รวบรวมมารวบรวมได้ข้อมูลมาห้าอย่าง แล้วมาดูข้อมูลเขาบอกว่า โจทย์เขาบอกว่าราคาของอุปกรณ์ ราคาของอุปกรณ์การเรียน เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้เนี่ย มันก็ต้องมาค้นหาราคาอีกถูกไหมครับ ค้นหาราคา สมมติราคาเท่าไหร่ สิบห้าบาท สี่สิบแปด ใช่ไหม สิบสอง ห้าบาท เจ็ดบาท ยางลบเจ็ดบาท อ่า การเก็บข้อมูลแบบนี้มันเป็นตารางเนี่ย มันจะทำให้เวลาเราเข้าไปค้นหาข้อมูลเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้น มันรวดสะดวกรวดเร็วนะครับ อาจบางทีอาจจะมีเป็นพัน พัน พันตารางเลย และเวลาเรามาไล่ดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่ารายการหนึ่งคืออะไรเนี่ย เราก็จะเวลาเรากลับมาดูข้อมูลมาอีกรอบเนี่ย มันก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บข้อมูลโดยแยกเป็นตาราง มันทำให้เวลาเราจะนำข้อมูลมาใช้งานมันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับสไลด์ที่จะเป็นการบ้านนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายการบ้านอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์มานะครับ คือกระดาษ สมุดปากกาอะไรพวกนี้ครับ เตรียมทำตามที่ครู จะอธิบายนะครับ โอเคครับ อ่า โอเคครับ กลับมาพบกับสไลด์ถัดมานะครับ คือสไลด์ของการบ้านแล้วนะครับ เป็นการบ้านแล้วล่ะ โดยการบ้านเนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลอุปกรณ์การเรียนเนี่ยที่นักเรียนมีอยู่นะครับ มาเขียนลงในตาราง อันนี้คือยกตัวอย่างให้ห้าอันนะครับ สมุดดินสอ หนังสือเรียนไม้บรรทัดยางลบเนี่ย นักเรียนอาจจะไม่ต้องเขียนเหมือนครูก็ได้ หรือใคร ใครไม่มีอันไหนก็ไม่ต้องเขียน หรือใครมีมากกว่านี้ สมมติใครมีปากกาก็เขียนเพิ่มมาเลย ตีตาราง ปึ๊บ ตีตาราง เขียนเพิ่มมาเลย ปากกา อะไรเงี้ยครับ ปากกา สามารถเขียนเพิ่มเข้ามา แล้วจากนั้นครูให้ไปนับจำนวนที่นักเรียนมีอยู่ถูกไหมครับ อ่า สมมติสมุดใครมีห้าเล่มก็เขียนห้ามาเลย ใครมีสิบเล่มก็เขียนสิบมานะครับ ใครมีเท่าไหร่ก็เขียนมา สามารถเขียนได้มากกว่าหกนะครับ แล้วเอาตามที่นักเรียนสนใจนะครับ แล้วก็ การบ้านอันเนี้ยครูจะสร้างอัลบั้มให้นักเรียนเนี่ยอยู่ในอัลบั้มของแต่ละห้องแล้วนะครับ จะเป็นวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องการรวบรวมข้อมูลนะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปงานที่นักเรียนทำแล้วเนี่ย เขียนชื่อให้ชัดเจนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเขียนชื่อให้ชัดเจน อย่าลืมเขียนชื่อนะครับ อัปโหลดให้ถูกอัลบั้มนะครับ ในแต่ละห้องของนักเรียน เพราะว่าถ้านักเรียนเกิดอัพผิดช่องเนี่ย ผิดอัลบั้มเนี่ยครูบางทีครูมองไม่เห็นของอัลบั้มครูคนอื่นเนี่ยมันจะปนกันแล้วเพราะฉะนั้น งานที่นักเรียนส่งมามันก็จะไม่ถึงครูนะครับ อย่าลืม เช็คนะครับ งานชิ้นนี้ให้ลงในอัลบั้มจำนวนอุปกรณ์ เอ่อการรวบรวมข้อมูลนะครับ ไองานที่ชื่อให้นักเรียนไปรวบรวมจำนวนอุปกรณ์เนี่ย ให้ลงในอัลบั้มที่ชื่อวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องการรวบรวมข้อมูลนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสำหรับการบ้านก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับนักเรียนคนไหนเนี่ย ถ้ามีข้อสงสัยก็เดี๋ยวเก็บไว้ถามกับครูตอนเรียนในสัปดาห์หน้าได้นะครับ งั้นสำหรับวันนี้เนี่ยวิชาคอมพิวเตอร์หรือวิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เรื่องการรวบรวมข้อมูลก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เน้นย้ำครั้งสุดท้ายนะครับ อย่าลืมส่งการบ้านทุกคนนะครับ จะได้มีคะแนนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ